สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Path of Exile 2 วันนี้จะมาทำภารกิจต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วก็รวบรวมวัสดุเอามา <laughs> รวบรวมวัตถุดิบเอามาทำเป็น แตรใช่ปะสร้างแตรเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่ไปใช้ไอ้แตร แล้วก็ตามรอยไอ้สัตว์ประหลาดนั่นต่อไป ไป อย่าพูดเยอะให้เสียเวลา คุยกับไอ้อาซาร่าก่อน
It is time to use the
ตรงนี้มั้งนี่ไง ใช้แตรเป่าเพื่อเคลียร์ไอ้พวกพายุทะเลทราย ให้เห็นทางไปต่อเหรอ เสร็จแล้วไป คุยกับอาซาร่า
Nowhere left to hide now, sweet undead king.
นะ มันไม่มีที่ที่จะให้หลบ แล้ว
I am hesitant to allow you access to sacred
คุณเธอลังเลที่จะให้เราเข้าไปในที่นี้นะ
Move swiftly.
แต่แบบคงจะเห็นว่าเราตามสัตว์ประหลาดมา มันเลยให้เข้าไปนะ เอา คือก็ไม่ได้อ่านภารกิจนะ คือมันจะต้องใช้แผนที่ทะเลทรายเดินทางต่อ มาที่ เรชาเหรอ <laughs> เดชา ภาษาอะไรของกูเนี่ย นี่ไงก็มาถึงแล้วไป อย่าบอกนะว่าต้องไปเดินหาอะไรต่อ โอเค checkpoint waypoint รู้เรื่อง สัตว์เลี้ยงที่โดนทิ้งไว้ ก็คือหา เจ้าของไอ้ตัวนี้เหรอ ภารกิจแรกคือหาเจ้าของตัวเนี้ย ภารกิจอันที่สองคือก็ไปตาม quest หลัก อันนี้น่าจะ quest เสริมเหรอ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เหมือนไปได้ โอเค ขอบคุณ
I hate to destroy beauty. Obey me.
โอ้ย มาเจอ checkpoint แล้วก็เข้าทางเข้าแบบเนี้ย บอสเหรอ โอ้โห ไม่ต้องสืบ The Race Road อะไรที่เน่าอยู่ข้างบน มันรั่วลงมาข้างล่าง อ๋อ shit not good not good มามามา โอ้โหโอ้ยโอ้ยแรงจังวะ ของเราเริ่มกากเลยวะ ก่อนอื่นก็เอเซนเดนไป
Wither away.
โอ้ย จะโดนแช่แข็งอยู่แล้วเว้ย โอ้ย โอ้ย จะโดนแช่แข็งอยู่แล้วเว้ย
A lovely creature.
โอ้ โอ้ มา โอ้ยจะเน่าอยู่แล้วไอ้เหี้ยออกมาแล้ว โอ้ยลงโอ้ยทำไมกิ้งไม่ออกวะ โอ้ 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 เบื่อตรงไอ้ตัวปล่อยออร่าแช่แข็งนี่แหละ
Death is my power to wield.
โอเคแตกแล้ว อ่ะมันมีสองตัวนี่หว่า โอเค โอ้ เรียบร้อย ก็มันดูเหมือนจะยากนะแต่มันไม่ได้ยากมากเว้ย ไอ้มันดูน่ารำคาญไอ้ตรงตัวแช่แข็งนี่แหละแต่ก็นั่นแหละนะผ่านมาได้ชิวๆ เดินหาตั้งนานผมหาทางไปต่อได้เลย น่าจะตรงนี้มั้งไอ้ภารกิจไอ้ตัวเนี้ย ขึ้นไปหาเดชาเนี่ย ใช่ป่ะ ทางของ มอร์นิ่งเหรอ ยังไงวะ
The Faraden.
เอา
They are still here.
checkpoint แล้วก็เนี่ยอ๋อ อีกนานกว่าจะเจอ ขอตัดเป็นเลยแล้วกันไป สำรวจ map หมดแล้วดูดิ ตรงนี้น่าจะไปได้แต่ไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะดูใน map ไม่เห็นทางให้ไปเลยก็เลยแบบงั้นเราไปต่อดีกว่า ไปเข้าไปใน Spire of Desha ไป เจอบอสหรือยัง ขอละเพื่อน มึงยังจะให้กูไปต่ออีกเหรออู้ ไม่นะ อ้าว โอ้ อะไรเนี่ยอย่าโอ้ยอะไรอ่ะ ลุกขึ้นมาข้ารับใช้ของข้า โอ้เชีย ระเบิด ไม่ทัน ระเบิด อยู่หลังไปดิ โอ้ อ้าว เดินมาถึงอะไรวะ Shrine of Sister เอ้าโดน checkpoint อีกเอ้า มาเจออะไรวะเนี่ย กดดิ บอสชัวร์เลยใช่ปะ โอ้ เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับจะไม่ใหม่แล้วครับ ขอโทษครับ โอ้ย เชียร์แล้ว มา Raging Spirit มาช่วยหน่อยเว้ย โอ้ อะไรวะเนี่ยไม่ใช่บอสหรอ มาทำให้ตกใจเล่นเฉยๆเหรอโอ้ นึกว่าบอสจะได้จบภารกิจสักที เฮ้อ เจอ checkpoint อะไรวะเนี่ยอุ้ย ตรงนั้นยังไม่ได้ไปเลยช่างมัน มาเจอบอสไอ้ตรงนี้เลย มาเราเจอกันอีกแล้วนะไอ้เหี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ย wait a minute bro นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราคุยกันไปไหนเลยไอ้เหี้ยรอก่อน
Get back in your hole.
ทรอกูเดอะดิฟาเดอร์โอ้ย เหี้ยมีท่าล้มด้วยโอเค เอเซนเดนไป เน้นต่อเรื่อยๆโอ้ยอะไรวะเนี่ย ระวังมันล้มลงหนักหลังด้วย อะไรยกคอทำไม โอ้โอ้โอ้ yo shit fucker โอ้ย พื้นมันร้อนเกินไปโอ้ shit
Beautiful creation.
โอ้โอ้โอ้ โอ้ yo shit แจกดูด อะไรจะคำรามมันจะคำรามมันจะคำราม เอเซนเดนดิ โดนอยู่ปะเนี่ยโดนอยู่อู้เชี่ยโอ้โอ้โอ้ย ไม่โดนหรอกไอ้หนู อะไรเฮ้ยเฮ้ยวงแหวนวงแหวนวงแหวนหลบ ระวังมันล้มระวังมันล้ม โอ้ hot boy hot boy โอ้ยเฮียโดน เอเซนเดน เรียก Raging Spirit ออกมาช่วยหน่อยเว้ย ยังมันหมดแล้วมันหมดแล้วแล้วก็โอ้โหเหี้ยโอ้เกือบ โอ้ยขอต่อไปคันคอไปด้วยเล่นไปด้วยพูดไปด้วยคันคอไปด้วยโอ้โดนทุกอย่างโอ้โอ้ ไอเด็กนี่มันโยน อ๋อ โอ้ล้มล้มโอ้ สวยเรียก Raging Spirit ออกมาตามด้วย Contagion แล้วก็เอเซนเดนไปโยนโอ้ยไอ้กูโดนอะไรโอ้ยโดนอะไร แตกแล้วมึงแตกแล้ว เดี๋ยวเรียบร้อยอ๋อ ไอตัวนั้นมันไม่ตามมันหนีไปอีกแล้วอ่ะ มันปล่อยให้นี่เป็นตัวถ่วงแล้วมันก็หนีไปเรียบร้อยแล้วอ๋อ ไอ้ห่าเอ้ย เก็บของแป๊บนึง ไอ้คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน คือผมก็สำรวจนานอยู่นะไอ้แมปอะถึงแม้บอสรอบนี้จะตีแค่ประมาณ ตัวที่ดูจะเป็นบอสก็แค่อาจจะตัว2ตัวแค่นั้นมั้งคลิปนี้จำไม่ได้ <coughs> คือมันสำรวจแมปนานมันเลยลืมๆไปนิดนึง ก็คลิปนี้จบแล้วแหละ <sighs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นเกมอะไรเข้ามาดูเองแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายฝันดีครับผม